สวัสดีครับสวัสดียามเช้าคือก็แค่กับตัวผมก็คือ โอเค เมื่อชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ วันนี้มาทอดกฐินที่ วัดศรีเวเรืองกับ วัดพิชัย <laughs> เดี๋ยวเจอกัน YouTube ช่องผมนี่แหละ ติดตามนะครับตัว เกมไอ้ บี ที เอส F S M R T เสมอ U B M A แล้วก็ แล้วก็ ถ่ายอะไรก็ก็ก็ แล้วก็ Channel Channel ทำไมมันต้องใส่ Channel เพราะว่ามันเป็นของ YouTube ของผมไง ที่ต้องเป็นของผม <laughs> เดี๋ยวผมเจอ ก็ผมลง YouTube เสร็จเรียบเลยแล้วก็ ผมจะมีให้ กด ผมจะกดตรงวีโอไลฟ์สดก่อน ไลฟ์สดหรือไลฟ์สดคือจะแบบฟรี ฟรี ฟรีเนียม แล้วก็ก็ดีขึ้นดีก็ สวัสดีครับก็ ขยับมาว่าเสียไปแล้วก็ มา มา นานเริ่มเก้าโมงก็ต้องมาก่อน <laughs> ถึงเก้าโมงครับ สวัสดีครับ